สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพง
น้ำมันผมรู้กันว่า
สุภูสุคน
พีระมิด
อันนี้พักกันเฮ็ดหยังครับวันนี้ครับโอ้ยจ้าจ้าเดี๋ยวพ่อเป่าให้ด้วย จักมือเพิ่นไปถึงหยังมาพี่น้องเพิ่นมาซอคอยว่าเพิ่นเจ็บ ตอนนี้กำลังเอา
ใส่แป๊บแน่เบิ่งดู
แล้วถามกิตกรหรือยังว่ากิตกรให้ลบหรือเปล่า รีบๆจะไปปิดห้องเจ้ากันลูกละกระจกกันนะ เออ เอาพี่น้องท่วงไรก็เลยเอาจัดไป ถ่ายคลิปให้เบื้องน้ำเพิ่นว่า พี่น้อง เอาถ่ายคลิปอะไรล่ะ ตามความว่าคือถ่ายทอดสดไปแล้ว ถ่ายทอดสดต้องช่วงแรกนะพี่น้อง6 โมงแรงนั่งเสียหยาไรสดมาเนี่ย
จะไทยหาขาได้ขาเตีย
ขาติ <laughs> ยามหนาวยาม
โอ้ เป็นลม
เออ
ยังไง
ไม่ยัง มันออกอยู่บ่นะแม่
มันทำนี่แหละกระแดงมันบอกเลย
นี่เต้าสีทำแล้วมาใส่
นั่น
นั่นนั่นนั่นมาหน้าแล้วเว้ยไข่บ่ว่าไข่น้องเจ้านี่
น้ำออก
อย่าบอกลูก
ห่วย
อย่าบอกกันว่าน้องคน ครับเจ้า มันออกอยู่แล้วนะแต่มันก็ออกซ้ำ เลือบๆแล้วพี่น้อง
โอ้ยแห้งบ่พอ กูเด็ดนะคะข้าว
หนาวว่าเปลี่ยน
ล้างหม้อไส้พร้อมพี่น้องเลย เดี๋ยว เอาล้างเอารถใหญ่พร้อมปัดเดี๋ยว เออมันขึ้นแห้งแต่เนาะแม่กลัวมันกระจกปิดไปแล้วรถใหญ่น่ะ ไอ้เข้าในหันหมดเนาะ มึงเพิ่มกันนางซองมึงเอาคอบันนี้พี่น้องเลย ไอ้แน่น้องเท่านะ หม้อใส่กูชีวิต พี่น้องเลย ยันทานบ้านสองยำเวท มันออกอยู่ว่าออกอยู่เนาะแล้วมันก็ออกเลยซ้ำนี่แหละพี่น้อง ถามมันว่าเอาฟอยล์คัดหมอมาคัดบ่ได้เด้คันฟอยล์คัดหมอมาคัดสีมันสิออกเลย พี่น้องเลย ประมาณนี้พี่น้องเลย มีเงินก็ยังค่าสีไหม มาหน้ามาอยากถูน้ำเอี่ยพี่น้องเลย เอาน้ำมาสีดออกงอน เป็นแหน่พี่น้องญาติแม่เห็ด
ขอหน่อย
คอหน่อยคอหน่อย
มาขอหน่อยอะไรแม่จะ ล้างนี่
ญาติแม่เห็ด
เอามานี่ดู
มาหน้าว่าจะเข้ามาหนาวเด้อ มันจะเข้ามาอยากเล่นน้ำ
เอามาดิลูกไปสิครับลองเบิ่งดู
ใส่
มันเป็นยังมันคือบ่ออกว่าเอาแฟบใจละลายแน่มันต้องบ่ออกแห้งกันเนาะเออนี่คอยคัดมันก็ยังออกนี่
ใส่
พักกันคัดบ่ออกแห้งกันเรียรออันนี้ทูจังสิ ไปจังสิ
เอาให้เอาเนี่ย
เงือดไหล
แหมมานาขาด
งานเห็นว่า
เบิ่งลูกคอยคัดคัดออก
เบิ่งแน่ คัดออกให้เป็นตัวอย่างเอาคอเลยเห็นบ่
เขาบอกใครให้ทำเออ
เอาคอตัวปันยีราฟมันมาเฮ็ดแห้งปันมดเดียง
เดี๋ยวเขาจะได้มาวัด
<laughs>
หน่อยนึง
คัดเร็วๆช่วยแม่
เอาเร็วลูกเร็ว
คัด
ถอดไปก่อนห้อง
คัดขนาด
สะอาด
ได้ยินว่าพี่น้องสะอาดมันมา
คัดให้สะอาดไปเลย
สะอาด
สะอาด คัด
พี่น้องจุ่มก็เป็น
ช่วยกันช่วยกัน
นะมูจักจุ่มก็เป็น มันเบ้ายีราฟไปใส่หรอคือบ่เห็นน้ำมูเจ้า
จะเปิดน้ำมากระดาษ ตรงนี้ตรงนี้
พี่น้องเบิ่งอันนี้
แน่
น้ำของได้สิเมดแท่งนวดทังพอดีละบัดนี้เนาะ ทางมันล่างหม้อใส่มันเลยพี่น้อง เอาระวังระวัง ห้ามปิดน้ำนะห้าม น้องเล่นน้ำ
มาล้างนี่ให้แม่ก่อน
เอาเดี๋ยวเอาไป
เร็วๆล้างนี่ให้หน่อย ล้างเร็วๆ ล้าง
เอาเร็ว
ล้างเลยค่ะล้างเลย
พี่น้องได้ย้อนเนี่ยพี่น้องบอกล้างกับล้างล้างลูกล้างล้างออก นี่ล้างตรงนี้ล้างตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มานี่ตรงนี้แล้วขยับมา นี่ขยับตรงนี้ด้วยนี่ นี่เอาละ เอาล้างไปข้างหน้าด้วย
เออจะฉีดใส่หนาแม่
บอกเขาเอาไปพุ่นละ
ล้างข้างหน้าด้วยค่ะ
เอา
ดึงมา อีคิงเอาไปเหยียบของน้องน้องกระดึงอยู่
<laughs> เอาบัดนี้ เอาไปรับ ออกไหมจ๊ะคุณลิลลิลลิล
มา
พี่น้องร้านเพิ่นกำลังถูขัดดอก อาทิตย์ตอนรับปีใหม่เนาะลิลลี่เนาะ รถไงล่างรถไงน้ำเลยสำนวนในก็ได้ล่างแล้วเนาะ รถไงกับมนออกลอกอยู่ เฮ็ดได้บ่แห้งเฮ็ดได้บ่แห้งนะโอ้ยหัวลูก หัวหลาน
ขอหน่อยอะไรอุ้ยเอา
ขอหน่อย กราบอีกเลยแม่ยกมือเลย จะเฮ็ดเองโอ้
ขีดล้อให้เอาหน่อยขีดล้อให้เอาหน่อย
เก่งเก่ง เก่งก็เอาขอผมได้สิทธิ์รอด
ขยันก็เอาข้ออีก
ว่าน่ะ <laughs> บอกสิทธิ์รอไหมครับมึงจะคว่ำมองว่า
เดี๋ยวเข้าถ้วยเสียนะจ๊ะ
เอาเข้าท่อไอเสียก็คือเหมือนรถตกน้ำเลยนะครับ <laughs> เหมือนเราเข็นรถขึ้นน้ำเลยนะ
ในเรื่องค่ะ
สี่ลงงังเลยสมัยเป็นเด็กน้อย
ส่งกระยานยาน ส่งอีหลากระยานยาน
นี่เอานี่พี่
เจ้าเซลงงังข้อเจ้านะ
ให้แม่มา
ส่วนอย่างนั้นเซลงงังเลยแหละ อันส่วนกักว่าสันเฮ้ย พุทธบริษัทจำกัดจุกเลยแหละ
เวิร์นวันเวิร์นหมดเลย
<laughs> เหมือน <laughs> พุทธบริษัทจำกัดจุกเลยแหละเขาได้กินได้แก่นะ
ไปทูทางนั่นไปหนึ่งข้างๆเบื้องนะ พอแล้วอันนี้ พอแล้วทิ้งไว้ทางค่ะ
ขอหน่อยอีกแล้วขอหน่อยอีกแล้วนั่นนะ
ขอหน่อยหนูอย่าทำอีกนะ รู้แล้วข้าวหลังอย่าเอาถ่านมาเขียนอีกนะรู้ไหมคะ หมดไปล้างนู่น
ให้คนดีเขียนนะล่างว่ะ
นี่นี่นี่ นี่นี่เห็นไหมนี่ ไปทางคุณบัดนี้
โอ้ออกเลยพี่น้องมีแต่อันแบบสีนี่ก็บ่ค่อยออกอันแดงๆมันเป็นสีนั่นเนาะ
ทางมันเลยสิทาสีทับเลย
มันแนวเนาะ
ได้สั่งเขามาทาให้
เอาบัด อันล่างทางไหนบัดเนี่ย
ไปพุ่นบัด
ไป
ไปเถอะ
ก็ เอาล่างมันใส่บ่ทางนั้นบัดเนี่ย เขาว่าย่านน้ำเหมือนถังก่อนนะเขาว่า
เอาถอดทบ
เอาพี่น้องวันนี้มาข้างทางนี้ข้างทางนั้นล่างไปแล้ว
แล้วสำนันละคัดลายกับสีหลอกไปละ
คัดลายกับสีมันออกหมดเลยพี่น้องเลย คัดแต่พ่อว่าบ่ให้มันดำขึ้นเลือดเถอะนะ
ทิ้งปิดกระจกขึ้นนั่นล่ะ
คันสีเอาออกอีหลีเนี่ยพอดีสีเหลืองนี่ออกหมดเลยน้องพ่อเนาะ
ออกแล้วเนาะ
<laughs> ออกคือกันเนี่ยพี่น้อง
ตัดออก
เดี๋ยวมาหน้าไงกว่านี้ก่อนไปสร้างเขามาทาง
ยินลีข่อยอยู่
เอาสีเข้มกว่านี้อีกเอาเหลืองกว่าเก่าอีกบัด
หน้าโมเมนต์มันนั่นสายยางพับที่ทำคือเป็นแป๊บแป๊บแป๊บนั่น
มองเปิดน้อยเดียว
บอนบ่
เจ็บหน่อย
เดี๋ยวเอาคอล่างรถเถอะเนาะ เอาพาลูกค่อยๆได้ทำเด้ออีห่างไอ้มันสีหลอกพุ่นแล้ว <laughs> มาเห็นว่าห้างเนี่ยเขากรุงเทพกรุงไทยอยู่เนอะ แต่มันก็มาห้างนะว่ารถหกก็แล่นใน40,000 โลนึงพี่น้องเลย ยังไม่ไหม้รถข่อยคันนี้
นี่เหรอ
ปานป้ายแดงพุ่นแล้วพี่น้องเลย แต่ว่ารถแล่นใน40,000 โลว่าเป็นแบบมา ยังไม่ไหม้ข้างในยังหอมๆอยู่ แต่ว่าบ่เป็นบ่ค่อยได้ล้างเขา เขาก็เลยมนออกหลอก
จะเป็นฟองค่ะเป็นฟอง จกลงมาเลยไอ้ข้อ ติดมองกระจกนั่น
กระจกปิดเนี่ยดียัง
ติดมองร่องกระจกนะ
แนมแนม แนมแนมมัน
มานี่มานี่โอ้ยเอามานี่เอามานี่
โอ้ยใส่สีใส่ลิลลี่ตอนนั้น <laughs>
เอาแบบนี้ร่องเห็นมาสีเขียวเต็มอยู่
เอาล่างกระจกจะนำเลื่อนไหม
บัดเจ้าหลังเป็นเขาเขียนเอา
เป็นยังไงอีกวะเนี่ย มนบ่ มันมนกล้วยถ้วยบ่
โอ้ยยังไงไป
โมมุนดอก
เอาคัดกันละมัน
อ่านี่มั้ย
ต้องล้างก่อนนู่น น้ำกับสะอาดเลยจ้ะ
นี่ข่อยเรียกว่าเขาเจ็บโอ้
หอยบาทเพิ่น มันแจหอยมันจะไม่เห็นท่าใดหอยบาท ซื้อยาผงวิเศษมาใส่ อันมาหน้าผ้าเบาคอล่างรถพี่น้องเลย ผ้าเทศกิจกรรมน่ะนะพ่อได้ถ่ายคลิปเล่นกับพี่น้องน้ำเนาะครับเนาะ มีกิจกรรมเฮ็ด บักปากบานบักปีเนี่ยมึงจะมันคักเนาะถือกล้องอย่างเดียวตั้งกล้องไว้แล้วย่างไปเฮ็ดน้ำเขาแน่ๆว่าเด้อบาทนี่พี่น้องก็ได้บ่เข้าใจว่าเอาเพชร เอาเวทถือกล้องให้ลูกหลานพี่น้องเอ้ย ว่าข้อว่าดูลิ้นลี่สิเตียวอยู่นั่น
นี่เดียว
เตียวแล้วลิลลี่ว่ามีได้ขี้ฝอยเว้ย
เรียนเร็วก็มาไหม เรียนเร็วก็บอกแดงหน่อยไหม
เรียนเร็วกว่าแถว
เรียนเจ้าบอกแดงหน่อยไปเนาะผมเรียนอะไรอยู่ใจ
รู้ไปคือคัดกัน
เบิ้ง มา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 เสียทางกับเอามา
กำลังยีสวงไข่เนี่ยก็มาเล่นหน้าไปแล้วเนาะหน้าเอ้ย
มาขอหน่อย
ขอหน่อยเอาให้เย่แล้วบ่เราเป็นจากเด็ก มาบ่ได้แล้วมาถูรถเด้อ เอาไฟไปถูรถดิลิ
โยโยโย
แต่มันถูทางนั้นบ่มัน
พี่มาพี่
ไปเลยเด้อ
มาช่วยแม่ ไม่ต้องไปช่วยนี่นะมานี่มา
สิเว้ากับพอดีเป็นการล้างเฮียนใส่ปีใหม่พอดีพี่น้อง เมื่อเช้านี่เขาเจ้าถือเลขตอนแม่เพิ่นมาเลี้ยงตะปูเนาะเมื่อเช้านี่เนาะ ครับมันถีบกันผู้ใดถือหวยถือเลขเพิ่นก็มาเลี้ยงอยู่นี่แหละพี่น้อง เมื่อคืนนี่อยู่แถวภูเขาภูมโนล่มน่ะเด็กๆน่ะมีงานอย่างบวนเขาเจ้าจูดภูป้าสว่างสวัยเลย เป็น10 นาทีกว่านั่งเบิ่งเขาเจ้าจูดภูน่ะ
เสียงตุ่มตุ่มอยู่ตรงนี้
มีงานเนียงสักอย่างเขาบ่ได้ไปเบิ่งเนาะ มาหน้ากับพ่อมาหน้าป้าตัว
เอาไปเป็นอะไรอยู่วะเนาะ
มากหลายติเรียนแบบนี้ ถูหมอมันดำสิลูก อัญญานมือเพิ่นเลย ข้าเจ้าผู้อันอยู่ประเทศนอกเนาะครับเนาะแบบเพิ่นอยู่บราซิลอยู่อาร์เจนตินาจังซี่เพิ่นบ่จักเพิ่นบัดคลิปเห็นคลิปเฮาเด้งไปเนาะเห็นเฮาขูดข้างเฮียนแบบนี้สงสัยหาหวยบ่มันก็สิว่า
พวกเขาทำอะไรกัน
จนว่าเพชรซื้อมาแล่นแค่40,000โล มาอยู่ลำบาวเพชรได้60,000ละ ไปกรุงเทพหลายรอบหลายจนว่า60,000โลเลย ผ่านไปหาไประยองแน่ ไปสุพรรณชัยภูมิแน่ขึ้น60,000กว่าโลเลย
เอาอีกนะเอามันอีกนะ
แสดงมาอยู่น้ำข่อยเล่นใน20,000กว่าโลแล้ว อันนี้เป็นอย่าง ลูกออกไหมล่ะ
แม่นนะเอาให้มันลาดต้องเห็นเนี่ยให้มันถือมันถือกัน โอเคโอเคเจ้าอย่าเพิ่งมาเด้อขอตีก็
ว่าจะเป็นญาติน้ำเถอะเด้เนาะ
ใส่ได้
บ่เพิ่นอันแบบว่ามันเสียบขิ้งย่ำหนาวเนาะ
หนาวตายเพียงห่อนก็ได้ คือเถอะแหละ
เอาพี่แต่ขางทางนี้ก็มีได้ทำ นี่ทั้งหัวมาหน้าน่ะ เนี่ยทั้งหัวมาหน้าก็มีคำหนึ่งเนอะ มาหน้าเห็นอย่างเงี้ยไปรวบโลกมาเอามา
ตะปู พอละพี่มือเสาลูก
ตกผักนี้
ที่ได้ซื้อกาวตาสร้างมาติดอันนี้อยู่ มันอยากรุดเนี่ยเราเด็ก
น้ำตั้งนี่แหละ
กันสาดกันฝนมันนี่ก็ได้
น่ารักแซ่บไอ้คน
เอาพอละพอละเอาเนี่ยมา
บ้าเพชรไปล่างอยู่ร้านอาชีตรงใจเขาต่ำแห้งนะครับเนาะ ร้านอาชีเขาต่ำแห้งมันก็เลยอยากรุดเราอันกันสาดเนาะเขาเอิ้นเนาะอันนี้เนาะ
เดี๋ยวรอมันแห้งคนจังเสียดเอาหม่องไหนมันด่างมันก็เดี๋ยวบ่เห็น
เอาสีดแล้วก็เอาไปใส่อีกบ่นี่ เอามันมาล้างทั้งหลังออกน้ำ
เห็นหม่องมันด่างดอก
ในเตาหน่อยจริง
แม่ล้างทั้งหลังออกน้ำว่าข้อเสียเลยนะผมถอยออกน้ำ ทางผุนน้ำเด้เป็นทางผุน ทางขาน้ำพวกน้ำ ถึงไหนถึงกันนะซูซูกิเซียสคันนี้นะ ขี่ดีอยู่พี่น้อง แม่ล่างแม่บ้าข้อทูทั้งพี่เห็นบอมันไล่เนี่ย
เอา ก็สิทูเห็นยังละก็อะไรนะวะห่วย
<laughs> เอากระล่างได้ประมาณนี้นะแม่เนาะ
ได้สำเนียงละ
กระทั้งล่างทั้งมอไซค์สองคันล่างทั้งรถใหญ่พี่น้อง โอ้ล่างเฮียน เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะไปซ้ำนี่แหละครับผม
ปิดเลยปิดเลย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณในการติดตามสำหรับใครไรแค่ขอบคุณทุกสิ่งอย่างเด้อแม่
บ๊ายบายค่ะ